สวัสดีครับ วันนี้ ลาว วันนี้ได้เลขอะไรเนาะวันนี้ แป๊บหนึ่ง วันนี้เด่น8เด่น8นะครับ เด่น8ส่วน3ตัว3ตัวก็จะมี935 590 284 948 2ตัวเด่น8ของลาววันนี้นะครับ83 83 84 81 87 89นะครับ วันนี้วันพระวันไหว้ของคนจีน วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆของวันที่11ของลาวนะครับ ลาว11 264นะครับ264ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ